แอ่วดีที่เชียงราย
แอลดีที่เชียงราย
อยากรู้ว่าเชียงรายมีที่ไหนแอ่วม่วนม่วน
ติดตามได้ทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage แอลดีที่เชียงราย
แอ่วดีที่เชียงราย
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวยูสุ on the hill นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว puree ยูสุหรือว่าแยมส้มค่ะ
ค่ะ
จะมีโทนิกนะคะ
อืม
on top ด้วยช็อตกาแฟ House Blend ค่ะ เป็นกาแฟคั่วกลางของที่นี่ค่ะลูกค้า
อืม
ดื่มตัวนี้เนี่ยจะสดชื่นค่ะ
อืม
อื
อื
ค่ะ
ม
ม
เป็นเบอร์เกอร์หมูค่ะลูกค้า
เรียกอะไรแป้ง
เบอร์เกอร์แบบ charcoal ไง
แป้งที่เป็นแป้งทำมาจาก charcoal ด้วย
อืม
ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Sugar Man ค่ะ
Sugar Man
Sugar Man
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวน้ำตาลสดนะคะ on top ด้วยช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่คั่วเข้มค่ะ
อ
ตอนนี้ลูกืค้าก็จะได้เป็น
ม
Energy กับคาเฟอีนนะคะ สปาเกตตี้ charcoal เบคอนพริกแห้งค่ะ
เป็นเส้นสปาเกตตี้ที่ทำ
ใช่
มาจาก charcoal
มาจาก charcoal
ใช่ค่ะ
อืม เส้นดำไง
เส้น
ตัว
ค่ะตัว
ดำ
นี้
สุดท้ายนะคะจะเป็นตัว Kiss Me Softly ค่ะ ตอนนี้เนี่ยจะเราจะเอาเลมอนไป
Kiss Me Softly
shake กับกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตอะค่ะ แล้วก็จะใส่ไซรัปดอกไม้
อืม
จะมีโทนิกด้วยเช่นกันค่ะ จะได้กลิ่นความแบบหอมนุ่มหวานของไซรัปดอกไม้กับกาแฟค่ะ
อย่าลืมนะคะ ขึ้นเหนือมาให้สุดแล้วมาหยุดอยู่บนดอยช้าง บ๊ายบายค่ะ
แอ่วดีที่เชียงราย
แอลดีที่เชียงราย
ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe
ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage แอลดีที่เชียงรายมาแอ่วกันนะเจ้า
แอ่วดีที่เชียงราย ได้เจ้า